สวัสดีครับเพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้พามาดูนี่ครับ เวลาเราดึงกระเจียวใช่ไหมครับ เราดึงสองใบคู่ ถ้าโคนไหนเนี่ยครับเขาขึ้นตื้นๆเนาะเขาก็จะหลุดมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ เราก็จะได้ปลูกกระเจียวเพิ่มนี่เพื่อน วางเลยครับ เยอะมากเลยนะครับนี่เกิดแล้วเห็นไหมครับนี่ นี่ไม่รอดก็ตายไปนะครับ ตายก็เป็นปุ๋ยไปนะครับอ่า ดูสิอันนี้ยาวเลยครับ <laughs> เก็บไว้นานเกิน ก็ได้เป็นหัวพันธุ์ต้นพันธุ์ต่อนะครับเพื่อน นี่ครับเกิดแล้ว ทิ้งไว้จนเขาเกิดแล้วครับ นี่ ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนดึงขึ้นมาปั๊บเนาะ หัวขาดขาดวินวินเพื่อนมาฝังอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะขนาดนี้ไม่มีรากนะครับนี่ อันนี้ไม่มีรากเลยเห็นไหมฮะ ก็ยังเกิดต้นให้เรานะ เพราะเขามีหัวอยู่นะครับ นี่ครับฝังเยอะๆครับ นี่ครับพวกที่ อ้าวดินกลบนะครับ เราถอนขึ้นมาแล้วมันติดโคนมาด้วยนะครับ ก็สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ ขยายพันธุ์ต่อไม่มีที่สิ้นสุดแล้วครับ แบบนี้ก็ปลูกเกิดง่ายนะครับเพื่อน โอเคนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ปลูกกระเจียวหวานง่ายๆครับ บ้านพันไม้พอเพียงสวัสดีครับ